สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์ละ200นะคะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปุหนังเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จพระเจ้าสามพระองค์เก่าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่400นะคะ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือกดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ วัดกลางวังเย็นจังหวัดราชบุรีองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อจิ๋วหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี มาพร้อมใบคาถานะคะซองเดิม องค์นี้นะคะขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นภาพถ่ายแจกทานหลวงพ่อละออวัดหนองหลวงจังหวัดนครสวรรค์ ตอกโค้ดที่รูปภาพนะคะ บรรจุเส้นเกศานะคะ องค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเหรียญนพรัตน์นพคุณหลวงพ่อคูณวัดไผ่ล้อม องค์นี้ขอที่300นะคะ สวยนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นจตุคามรามเทพหลังหลวงปู่ทวด องค์นี้ขอที่200นะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระงบน้ำอ้อย แม่ชี ทศพร วัดพิชัยญาติกรุงเทพ องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นลูกแก้วสารพัดนึก อันนี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่ องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระนางพญาเก่า เลี่ยมกรอบสวยๆไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ขอที่350นะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระศิวลีเนื้อดินสีแดง เลี่ยมกรอบสวยๆไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่300นะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตพระครู รัตนาทาน หลวงพ่อเยื้อน องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อไม่ทราบที่หลังจานยัน องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระงบน้ำอ้อยไม่ทราบที่ เลี่ยมกรอบสวยๆนะคะพี่พร้อมใช้องค์นี้ขอที่400นะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบกุนะคะพี่ หลังยันองค์นี้ขอที่500นะคะ เก่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลังยันองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญล็อกเก็ตล้อ9หลัง9รัชกาลองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จ หลังภาษาจีนไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น ภาพถ่ายหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลังจานยันอันนี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นแหนบลงยาหลวงพ่อเดิมองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จองค์นี้ขอที่350นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองใบวัดอบทมรุ่นหนึ่งจังหวัดอ่างทององค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จคะแนนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้ขอที่250นะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ลูกอมปิดทองขนาดเล็กนะคะอันนี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระหล่อหลวงพ่อไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่400นะคะ ถ้าทราบที่นะคะจัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระยอดธง ตากสินมหาราช องค์นี้ขอที่350นะคะ สวยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ